ใส่บาตรร่วมกันในวันสำคัญวันนี้ครับ วันที่ ห้า ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติครับ เช้านี้มีแกงส้มชะอมกุ้งครับ หอมกรุ่นเลยครับ เช้านี้อากาศเย็นเลยครับ รอหลวงพ่อก่อน นั่งลงครับ แหละ นั่งให้เรียบร้อย ใส่บาตรพร้อมกันครับ
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ได้เวลาเด็กวัดครับ อ้าว คนละอันครับ อืมกินซะ ไปโชคดีมีสุข วัดทั้งหลาย หนาวไหมหืมอ้าว